เอาครับตอนนี้ก็อยู่กับนายอีฟใน part ที่ สิบสามแล้วนะโอเคตอนนี้ก็อยู่กับ part ตบผมเอง วันนี้ผมว่าไปเรียนแขกนะทำไมรู้ไหมครับผมเป็นไข้ฮะ นี่ฮะสภาพบ้าน กิน ผมกินไส้นั่นเลยฮะ <laughs> ลงไปดูข้างล่างนะฮะ โอ้โหเปียกมากเลยฮะ <laughs> โอ้โห เท้าก็ยังจะเปียกนะฮะโอเค โอเคมาดูเลย โอเคอ่ะ แล้วก็ นี่คือบ้านโต๊ะผมนะ อ่าแล้วก็ แล้วก็ตรงนั้นนะฮะคือหน้าปากซอยค่ะ ถ้าใครมาจะเห็นบ้านโต๊ะผมหลังคาบ้านใหญ่ๆหลังคาสีฟ้านะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่โอ้ใช่ <laughs> พูดผิดนะขออภัย ทุกคนอาจจะเห็นหน้าผมแล้วนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะฮะ นี่ครับเอาเปิดกลับไม่ได้อ้าวเด้า โอเคช่างหัวแม่ง <laughs> เฮ้ย โอเค โอเคนะฮะโอเค โอเคเมื่อกี้อาจจะมีนิ้วบางนิดนึงนะฮะขออภัย อ่าโอเค โอเค ขึ้นบ้านดีกว่ารู้สึกจะจะเป็นไข้ โอเค โอเคอ่า อ่าโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ถึงหนึ่งแสน กดซับกับกดแชร์ด้วยนะครับเอาครับ see you next time ครับ bye.